ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป3โดยมีผมอาจารย์เคนโด้จอดเถอะกูจะลงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่6สิงหาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโด้ในทุกๆวันเลยครับก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆอาจารย์ก็ขออนุญาตไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานครับผลประกอบการเป็นอย่างไรบ้างนะครับเมื่อวานนี้ใครที่ติดตามอาจารย์ก็พอได้ไปต่อเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้ที่คู่แรกนะครับคู่ระหว่าง ยับ โบโลเนตนะครับพบกับเซลติกเมื่อวานนี้อาจารย์ให้ต่อเซลติกไปนะครับคู่นี้ต่อราคาครึ่งลูก-5ครับผลปรากฏว่าเซลติกชนะไป4-2ก็กินเต็มยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยส่วนคู่ที่2กาตาสลายพบกับเซนต์จอห์นสโตนนะครับคู่นี้อาจารย์ ให้ต่อกาลาตาสลายนะครับหน้าลูกครึ่ง-10คู่นี้แล้วก็ให้ต่อสูงด้วยนะครับ2ลูกครึ่งครับผลปรากฏว่าจบไป 1-1 ครับไม่ผ่านเลยทั้งต่อกาลาแล้วก็ต่อสูงนะครับตายเลยครับ แล้วตอนหลังนะครับตอนดึกราคาไหลลงเหลือลูกควบลูกครึ่ง-5เลยนะครับอาจารย์แจ้งหลายท่านไปที่ไลน์มาถามอาจารย์ส่วนตัวอาจารย์บอกให้ยกคู่กาลาตาสลายออกก่อนนะครับเพราะว่าราคาไหลลงแบบแปลกๆน่ากลัวมากครับอาจารย์เลยให้สั่งให้ยกออกครับก็ถ้าใครยกออกก็โชคดีนะครับก็ยินดีด้วยครับส่วนคู่สุดท้ายครับคู่ระหว่างลาปิดเวียนนาพบกับอานอโทซิสนะครับคู่นี้อาจารย์ให้ต่อลาปิดเวียนนาครับหน้า1ลูกนะครับตอนหลังก็ไหลไปเป็นลูกควบลูกครึ่ง-10เลยนะครับก็อาจารย์ให้ต่อทีเด็ดเลยครับบอกว่าต่อยาวไปเลยครับคู่นี้ก็ชนะไป3-0ก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยกินเต็มเช่นเดียวกันนะครับ ใครครับที่อยากติดตามอาจารย์นะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางครับทีเด็ดบอลเคนโดโชเดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวนะครับอาจารย์ก็จะทำอีกหนึ่งช่องเน้นบอลวันละ1ตัวนะครับไปให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านได้รับชมรับฟังกันส่วนใครที่อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP หรืออยากพูดคุยส่วนตัวหรือถามทัศนะความคิดเห็นส่วนตัวกับอาจารย์นะครับก็ไลน์มาได้ที่เคนโดโคตี้789ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็ add ไปที่ @copa789 ครับหรือใครจะติดตามที่หน้า Facebook ก็เคนโดโคตี้นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งครับก็ แฟนเพจของอาจารย์นะครับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันหรือทีเด็ดหลังโกครับอาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอลแล้วก็ตารางการแข่งขันฟุตบอลลงไว้ที่นี่ทุกๆวันเลยนะครับกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันบอลสเต็ป3วันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับลีก ฟุตบอลนะครับเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับ2คู่แล้วก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษอีก1คู่นะครับกลับมาแล้วนะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษพร้อมมาพร้อมๆเริ่มทยอยมาพร้อมๆกันแล้วนะครับแต่ละลีกนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างซิลเคบอร์ก พบกับวีบอร์กนะครับเป็นลีกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งของบ้านเราครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมาครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านซิลเคบอร์กนะครับเป็นอย่างไรบ้างก็มีชนะเวเจนนะครับ5-0 เสมอฮอเซน 0-0 ชนะ ฮาวีคอฟนะครับ 5-1เสมอ ซอนเดอร์ไจสกี้ 0-0 เสมอโคเปนเฮเกน 0-0 เสมอเอาบอก 0-0 ครับครั้งล่าสุดนะครับก็เป็นการชนะ2เสมอ4ครับส่วนทีมเยือนวีบอก ก็มีชนะ เฟนเดอริเซียนะครับ 3-0 ชนะ HB โคเก้ 4-0 เสมอเอาบอก 2-2 ชนะ ฟอน นอตเจอร์แลนด์นะครับ 2-1 เสมอบอนบี้ 1-1 ครั้งล่าสุดแพ้มิตตี้แลนด์ครับ0-2 ก็เป็นการชนะ3เสมอ2แพ้1นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับเป็นเสมอ 1-1 เสมอ 2-2 วีบอกชนะ 2-1 วีบอกชนะ 1-0 ซิลคีบอกชนะ 2-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันนะครับ เมื่อวันที่ 13 เดือน 5 ก็เสมอกันไป3-3ครับสุดมันเลยนะครับ ก็ ตารางการแข่งขันของทั้งคู่เป็นอย่างไรนะครับเริ่มกันที่ซิลเคบอกนะครับเจ้าบ้านลงเตะมาแล้ว3นัด ก็เสมอ3นะครับ มี3คะแนนรั้งอันดับ9ของตารางขณะนี้ครับส่วนทีมเยือนวีบอกลงเตะมาแล้ว3นัดก็ชนะ1เสมอ1แพ้1มีได้3เสีย4นะครับมี4คะแนนรั้งอันดับ5ของตารางขณะนี้ครับส่วนราคาวันนี้ออกมาเป็นอย่างไรคู่นี้นะครับแล้วเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับคู่นี้ เลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้ซิลเคบอกนะครับเป็นต่อมี2ราคานะครับเป็นต่อปลบ5ปลบ81ต่อกับ ได้น้ำ87นะครับได้87เสียเต็มอยู่รองวีบอก และหน้าปอปอนะครับได้81เสียเต็มครับส่วนอีก1ราคานะครับก็ราคาบวก10นี่ครับ อยู่ต่อซิลเคบอกนะครับได้82เสียเต็มอยู่รองวีบอกได้เต็มเสีย88เองนะครับส่วนสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งลบ10 2ลูกครึ่งลบ94อยู่ต่อสูง ได้ 98 เสียเต็มครับ อยู่รองต่ำได้ 94 เสียเต็ม ส่วนราคาของครึ่งแรกครับ เปิดมาที่เสมอซิลเคบอกนะครับ บวก 95 นี่ครับ อยู่ต่อกับซิลเคบอกได้ 87 เสียเต็ม อยู่รองวีบอกได้เต็มเสีย 95 ครับ ส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดที่ 1 ลูกลบ10 ลูกลบ 98 อยู่ต่อสูงครึ่งแรกได้ 94 เสียเต็มครับ อยู่รองต่ำครึ่งแรกได้ 98 เสียเต็มนะครับ นี่คือ 45 นาทีนะครับ อาจารย์แจ้งให้ก่อนนะครับ อันฝั่งนี้ก็คือ 90 นาทีครับ หลายท่านก็เคยแจ้งถามอาจารย์บ่อยๆเลยนะครับ อาจารย์ช่วย แจ้งราคาบอกให้ด้วยนะครับ อันนี้คือ half time อันนี้คือ full time นะครับ อาจารย์แจ้งก่อน ครับ หลายท่านอาจจะยังดูไม่เป็นนะครับ เพิ่งเข้าเล่นหน้าเว็บใหม่ๆ ก็จะดูราคางงๆ อาจารย์ก็จะแจ้งบอกไว้ให้ทุกวันทุกวันนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านก็จะได้ดูค่าน้ำเป็น ดูค่าน้ำออกนะครับ เวลาเล่นจะได้ไม่เสียเปรียบนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลง ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่อซิลเคบอกไปดีกว่าครับ คู่นี้บอลแบบนี้นะครับ ฟอร์มของทั้งคู่ก็พอๆกันนะครับ สูสี ฟอร์มเจ้าบ้านนะครับ ชนะ 2 มาเสมอ 4 ครั้งยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ 6 เกมหลังสุด ส่วนฟอร์มของทีมเยือนชนะมา 3 เสมอมา 2 แพ้ไป 1 นะครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาทั้งคู่ก็ค่อนข้างสูสีนะครับ เป็นซิลเคบอกชนะได้ 1 ครั้งวีบอกชนะได้ 2 แล้วก็ครั้งเสมอกันไปทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับ ก็อาจารย์มองว่าบอลแบบนี้อิงเจ้าบ้านไว้ดีกว่าครับ ตารางการแข่งขันของทั้งคู่ก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับ มันเพิ่งเตะกันมาแค่ 3-4 นัดนี่เอง อาจารย์เลือกว่าให้อยู่อิงเจ้าบ้านครับ หน้าน้ำบวก 10นั่นนะครับ ก็เสียน้ำ 5-4 อาจารย์มองว่าไม่น่าแพ้นะครับ เจ้าบ้านซีเคบอกวันนี้เลือกอิงเจ้าบ้านไปก่อนดีกว่าครับ คู่นี้ ส่วนคู่ที่ 2 วันนี้ครับ เป็นการพบกันระหว่างมิดทิแลนด์นะครับ พบกับเวเจนครับ เตะเวลา 1:30 ของบ้านเราครับ ไปดูฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมา เริ่มกันที่เจ้าบ้านมิดทิแลนด์ครับ ก็มีแพ้โอเดนเซ่1-2 เสมอเซลติก1-1 ชนะเอาบอก1-0 ชนะเซลติก2-1 ชนะวีบอก2-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดก็คือแพ้ PSV Eindhoven 3-0 ครับ ก็เป็นการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ส่วนทีมเยือนวีเจนนะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ก็มีแพ้ซิลกีบอก0-5 เสมอเอาบอก1-1 ชนะเอสเบิร์ก5-1 แพ้แลนเดอร์0-2แพ้ซันเดอร์สกี้1-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดก็เสมอบอนบี้2-2 ครับ เป็นการชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 ครับ ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับ เป็นมิดตี้แลนด์ชนะ 2-0 มิดตี้แลนด์ชนะ 3-2 มิดตี้แลนด์ชนะ 3-1 มิดตี้แลนด์ชนะ 1-0มิดทิลแลนด์ชนะ 2-0 และครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะครับก็วันที่ 21 เดือน 3 ปี 21 เป็นมิดทิลแลนด์ชนะไปถึง 5 ประตูต่อ 0 เลยนะครับ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ ก็เจ้าบ้านมิดทิลแลนด์ลงเตะมาแล้ว 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 นะครับ ได้ 6 มี 6ได้ 2 เสีย 2 มี 6 คะแนนรั้งอันดับ 2 ของตารางขณะนี้ ส่วนทีมเยือนนะครับ ลงเตะมาแล้ว 3 นัด เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ ได้ 2 เสีย 5 มี 1 คะแนนครับรั้งอันดับ 12 ของตารางขณะนี้ครับ ส่วนราคาวันนี้ออกมาเป็นอย่างไรเราจะเลือกเชียร์ทีมไหน ไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้มิดทิลแลนด์เป็นต่อครึ่งควบลูกขาวครับ ครึ่งควบลูกบวก 96 ต่อกับเสียน้ำ 90 นะครับ ได้ 90 เสียเต็มอยู่รองวิเจิ้นได้เต็มเสีย 96 ครับ ส่วนสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ3ลบ5 2 ลูกครึ่งควบ3ลบ89 ต่อสูงได้เต็ม เสีย 97 ครับ อยู่รองต่ำได้ 89 เสียเต็ม ส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับ เปิดมาที่ปอปอขาวนะครับ เสมอควบครึ่งขาวเนี่ยครับ ให้มิดทิลแลนด์เป็นต่อเสมอควบครึ่งขาวบวก 95 ต่อกับ เสียน้ำ 87 นะครับ ได้ 87 เสียเต็มอยู่รอง วีเจิ้นครึ่งแรกนะครับ ได้เต็มเสีย 95 ส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดที่ 1 ลูกบวก 10 ครับ ลูกบวก 85 ต่อกับสูงครึ่งแรกได้ 77 เสียเต็มอยู่รองต่ำครึ่งแรก ได้เต็มเสีย 85 นะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่อมิดทิลแลนด์ไปดีกว่าครับ คู่นี้กับฟอร์มล่าสุดนะครับของทั้งคู่นะครับ ฟอร์มของมิดทิลแลนด์ฟอร์ม 6 นัดหลังสุดก็ชนะมา 3 เสมอมา 1 แพ้ไป 2 ส่วนฟอร์มของวีเจอร์นะครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 นะครับแต่กับสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกัน 6 เกมหลังสุดเป็นมิดทิลแลนด์นี่ขย่มได้ ทุกนัดเลยนะครับสกอร์สูงด้วยซ้ำนะครับ บอลแบบนี้วัวเคยค้าม้าเคยขี่ อาจารย์มองว่ากับราคาเปิดแค่ครึ่งควบลูกแบบนี้น่าต่อมากๆครับ เลือกให้ต่อดีกว่าครับคู่นี้ สำหรับคู่สุดท้ายวันนี้นะครับ ข้ามไปที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันเลยนะครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับ ไปดูฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมากันเลยนะครับ ฟอร์มของทั้งคู่เริ่มกันที่ บอร์นมัธนะครับ มีอย่างไรบ้าง ก็มีชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 3-1 ชนะ RB ลิเนนเซ่นะครับ 4-2 แพ้กานาดา 2-1 แพ้เชลซี 2-1 แล้วก็ล่าสุดนะครับ ชนะ มินตันคีริดอนนะครับ5-0 ครับเป็นการชนะ 3 แพ้ 2 แพ้ 3 นะครับส่วนทีมเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับก็มีเสมอวูฟแฮมตัน1-1 แพ้อาร์เซนอล3-1 แพ้ลิเวอร์พูล1-2 แพ้เวสต์แฮม1-3 แล้วก็แพ้ลีด3-1 เสมอวัตฟอร์ด0-0นะครับครั้งล่าสุด ก็เป็นการเสมอ 2 แพ้ 4 ครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับเป็นบอร์นมัธเสมอ 1-1 บอร์นมัธชนะ 1-0 เวสต์บรอมวิชชนะ 2-1 เวสต์บรอมวิชชนะ 1-0 บอร์นมัธชนะ 2-1 และครั้งสุดท้ายที่เคยเจอกันเมื่อปี 19 นู่นเลยครับก็เสมอกันไป0-0นะครับก็เป็นบอร์นมัธชนะได้ 2 ครั้งเวสต์บรอมวิชชนะได้ 2 แล้วก็เสมอไป 2 นะครับค่อนข้างสูสีกันครับก็นัดนี้เป็นนัดที่ 1 นะครับนัดแรกเลยนะครับนัดเปิดสนามวันนี้เดี๋ยวราคาออกมาเป็นแบบไหนและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับคู่นี้ เลทเปิดมาวันนี้ครับให้บอร์นมัธเป็นต่อเสมอควบครึ่งลบ10นะครับหรือปปลบ10นี่ครับปปลบ94ก็อยู่ต่อกลับได้เต็มเสียเต็มนะครับน้ำ 1.00 อยู่รองเวสต์บรอมวิชเสียน้ำ94นะครับได้94เสียเต็มครับ ราคาสูงต่ำเปิดที่2ควบ2ครึ่ง ขาวนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งขาวบวก92อยู่ต่อสูงได้84เสียเต็มครับอยู่รองต่ำได้เต็มเสีย92ครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาให้บอร์นมัธต่อบวก10ครับบวก80นี่ครับอยู่ต่อบอร์นมัธครึ่งแรกได้72เสียเต็มครับอยู่รองเวสต์บรอมวิชครึ่งแรกได้เต็มเสีย80ส่วนสูงต่ำเปิดมาที่1ลูกลบ5ครับราคาของครึ่งแรกนะครับลูกลบ84อยู่ต่อสูงครึ่งแรก1ลูกได้น้ำ92ครับได้เต็มเสีย92อยู่รองต่ำได้84เสียเต็มนะครับนี่คือราคา half time ครับ half time จานแจ้งก่อนนะครับอันนี้ full time ครับ ราคาครึ่งแรกกับครึ่งหลังนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองเวสต์บรอมวิชไปครับคู่นี้ทั้ง2ทีมนะครับจากสถิติที่เคยเจอกันมานะครับดูค่อนข้างสูสีกัน ทีมเวสต์บรอมวิชนะครับเพิ่งตกชั้นมาด้วยนะครับฟอร์มก็ ค่อนข้างดูดีนะครับฟอร์มหลังๆมา6เกมหลังสุดก็ เสมอไป2แพ้ไป4นะครับกับบอร์นมัธฟอร์มหลังสุด6นัดหลังสุดก็ชนะ3แพ้3นะครับฟอร์มค่อนข้างสูสีกันบอล3หน้าแบบนี้นะครับเป็นนัดแรกด้วยนะครับให้เจ้าบ้านเป็นต่อถึงเสมอควบครึ่งลบ10แบบนี้ราคาสูงต่ำเปิดที่2ควบ2ลูกครึ่งขาวแบบนี้นะครับอาจารย์ว่า ให้ลองดีกว่าครับเพราะบอล3หน้าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนัดนี้เป็นนัดแรกกับให้เจ้าบ้านเป็นต่อถึงปปลบ10แบบนี้ อาจารย์มองว่าเลือกลองไปก่อนดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลบอลสเต็ป3หลังโกรายวันบอลสเต็ป3วันนี้นะครับที่อาจารย์ให้ก็คือ ให้ ต่อซิลเคบอกไปนะครับหน้าบวก10นะครับหน้าน้ำบวก10ส่วนอีกคู่หนึ่งให้ต่อมิตตี้แลนด์แล้วก็ให้ลองเวฟบอมวิดไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้สำหรับสเต็ปนะครับส่วนท่านไหนที่จะแยกบอลเดี่ยวตัวเดียวนะครับอาจารย์ขอเลือกฟันธงไปที่มิตตี้แลนด์ครับราคาครึ่งควบลูกขาวนะครับกับและใครชอบสกอร์สูงต่ำเลือกจิ้มสูงต่ำนะครับอาจารย์ก็ขอเลือกให้ เล่นต่อสูงคู่มิตตี้แลนด์ไปครับหน้าราคา2ลูกครึ่งบวก10นะครับ รับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้อาจารย์คิดว่าวันนี้มิตตี้แลนด์ยิงเยอะแน่นอนจึงเลือก ให้ต่อแล้วให้ต่อมิตตี้แลนด์แล้วก็ให้ต่อสูงคู่มิตตี้แลนด์ไปนะครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพครับไม่ว่ากันครับทุกท่าน และก่อนจบคลิปวันนี้นะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกขออาจารย์หรืออยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์นะครับขอทัศนคติส่วนตัวหรือขอ VIP ส่วนตัวก็ไลน์มาที่ kendokoty789 ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นแอดกันเข้าไปเยอะๆได้เลยนะครับสำหรับทีเด็ดบอลหลังโกรายวันบอลสเต็ป3วันนี้ครับผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ